ต่อสมอ
พออยู่บ่หนึ่งเส้น
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้า
อ๋อ
เหลือๆเนาะ
สู่ช่องคนบ้าเห็ด
ฮะ
อันนี้พ่อ
ตรงนี้ต่ออันเนาะ
เหาะฮะ
มันต้องเย็บทั้งหมดหกตัวเลยหรือว่าพาครึ่งฮะ
หาเครื่องกระบือนา
พา จับข้อนิ้วดู เอามีดเอาว่ามันจะง่ายกว่าเนาะ
อืมมีกี่
เอาผ้าเอา ผ้าผ้าครึ่ง
แม่อย่ามอนไปเจียมนวยกับพัว
เกินมุ่งอะไรจ้ะเราไปเรื่องมุ่งอ่ะ
อ่ะลูกตาจับไปน้ำกันเนาะ
บ้านมัน
ตรงนี้
ส
สามนม ทำสิ่งนี้นะคะ สมอนซีก็ให้กำลังใจ
มันเข้มเลยเนาะ กลาง
หน่วยกึ่ในแอม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวฉันเอาวะเฮ้ย
ยาวเลยเนาะในเนาะ
อำเภอ
มีปั๊บ เออน้องยาวเลย
ยาว ยาวความพีเลยนี่
อ่ะ ก็ยิงเง่าเหี่ยวกับตีตะปูเอ้านะ
นี่เนาะ
ว่า เนาะเนื้อเลย
อ่ะ
อ่ะ
เนาะคือต่างกันแบบ
ตาปูตาปู นี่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  เอามาหาตะปูมา ปูมา
สมอนสี สมีสอน
เออเออตะปูสาม
นี่เยอะ
ฮะหมดแล้ว
อืม
โอ้ตะปูจนหมด
นี่มันเห็นเลย
เออมา
สองดอก
นี่สองดอกสองดอกเอา
ผู้สามนี่ สามสี่
อืม
ยายมอนคิทีได้พี่น้องเลย
มา
เดี๋ยวดิ
ได้มากระทันไปเสื่องไว้ในห้อง
บัวบัว บัว
ไปไปกินเลยนะกินนะ หน่วยกึในแอมอะ
ตัวไหนบ้าง
เยอะมอยมัวทุกโกลงเยอะ
ปีน ปีนสิละ
เดี๋ยว เนาะ อีตะบุซี่ก็บ่นะตอนนี้
เอาชัวเมื่อกลับอย่ามอน
โยกจอกลับผมขออากาศประชิดตรงบ้าน
ตรงปืนนุ
ไอ้จอมาไอ้กลับละ ตะเจียวก็ทันแน่
อืม อ่า ไหนตะบุฮะ
ตรง
ไหนเนาะตรงไหนเนาะ
อ่าเนาะ
ดีนะ เล่มไหม ตอก ตัวเองกับบัตรอากินรุดด้วยเนาะ อีกไหมเธอนะ ตากไหม อืม ตะปูจนหมด ตอกรั้ว
เออแล้วไก่ก็ย่านนึงเลยเออกระดอกเดียเลย มันก็เต้าอีก
เตาลงเนาะ
โอ้ ไปมาสงกรานต์
อืมกว่าสงกรานต์
อ่ามีดอกไหน
กว่าเนาะไอ้ปีใหม่
โอ้
บัดพวกบัดทั้งกะยานทั้งพวกบาสเดาบัดเบิดที่สลัวสลัวสลัว
สะแงสะเดายามอน
ยังกูจึงคุยเยอะ
ฮะ
อิดเยอะบกเลอเลย
อ่า
สเดาในโย
โจะเลยลงนะมุก
เนื้อปกเกอเลยเนาไปเวลสเดาไปเลยเมื่อเลย
เจเอิกเดเจ เปิดพัดลมใส่บร่าง
อืม นั่งนะโบสมาธินะคุยพุทธิอาสาธินะ
อือนี่
ลูกคุยผู้เตี้ยกับสายเตี้ย
คุยเสีย
เออ
กับคุยเสียกี่เลยเนาะ
กันเจ้าเว้ย คุยผู้เตี้ยสายเตี้ย อีปีใหม่เยอะกับปันลูกคุยแต่ไม่ตัว
ดังดอกปีใหม่
ละ
เออ
คุย
อีเฟิงเลย
คุยกับผู้เก่าแน่
เนาะ อะไรเนาะ
เหมาะเลยลูกคุยผู้เก่าอีปีใหม่อย่างก็เป็นคนใหม่แหละ
ดังดอกปีใหม่แห่งเจเลี้ยงนะ
เหมาะกันไหนไม่ประเหมาะยามอน
เหมาะดอกโครงตัว ดอกโครงตัว ก็ไม่โจะ มา มาพึ่นเลยดู
นี่เนาะ
คนผู้เก่าบ่เราบ่ลืม
คนผู้เก่าบ่เราบ่ลืมก็เราคนผู้เก่าบ่เราบ่ลืม
เม็ดสมอกะซาคี
ที่น่ะเมื่อนั้นบุญวีเลย
ความหมายนะปันโจไม่วิทย์เนาเข้าใจไอ้จี
ฮะ อืม อ้า
ขวาเด้อจีทางขวาปันโจเนี่ยจึงก็ไม่วิทย์อันกี้
เหาะฮะ มือวิดอะมือ วิไอ้แจ็ค
โต
อ่าเงินวิทย์แบบ